หนึ่งข้อที่ถ้าเกิดเราไม่มี budget ที่จะตกแต่งห้องใหม่หรือบ้านใหม่นะคะหนึ่งข้อที่เราจะสามารถทำได้ทันที แล้วก็สามารถเพิ่มให้ห้องที่เราใช้งานอะมีความรู้สึกว่าน่าอยู่ แล้วก็แสดงตัวตนของเจ้าของบ้านหนึ่งข้อนั้นก็คือส่วนที่จะเป็นมุม corner ที่ไว้ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากพวกเฟอร์นิเจอร์หลักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น living ที วี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่พูดถึงส่วนนั้นแล้วนะ เพราะว่าบางคนมีสอบถามเข้ามาในทาง inbox บอกว่าบางทีเขาไม่ได้มี budget อะหรือว่า budget เขาค่อนข้างจำกัดมากเลยอะเขาไม่สามารถที่จะนำ budget ก้อนใหญ่อะไปตกแต่งแบบนั้นได้จะทำยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้ที่มีไอเดียอยากจะมานำเสนอก็คือว่าเนี่ยค่ะอย่างเช่นตัวด้านหลังเนี้ยเราอาจจะไปเลือกชั้นวางของตกแต่งนะคะ หรือว่าวางพวกหนังสือหรือว่าวางต้นไม้หรืออะไรที่เราอาจจะดูแลอยู่ หรือว่าเราอาจจะทำเป็นงานอดิเรกอยู่อะคือแทนที่เราจะเอาไปไว้นอกบ้านนะคะ หรือนอกห้องของเราอะเราสามารถหาชั้นที่เป็นชั้นโปร่ง รูปแบบ design อยากให้ลองเลือกเอาตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเหล็ก ชั้นไม้หรือว่าแบบชั้นกระจก ชั้นอะคริลิก หรืออะไรก็แล้วแต่อะที่เราจะสามารถคิดได้ว่าเออเรารู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นแบบเราชอบหรือว่าเป็นของห้องของเราจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลือกมาใช่ไหมคะ แล้วก็หามุมมุมนึงที่แบบอยู่ในบ้านหรือในห้องของเราอะค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่มุมมุมหนึ่งของห้องใช่ไหมคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแล้ว คราวนี้สิ่งที่สามารถเอามาเป็นองค์ประกอบได้ ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเราชอบต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็ลองเลือกแจกันสวยๆสักใบหนึ่งหรือว่าเป็นรูปฟอร์มที่เรารู้สึกว่าเราชอบอะค่ะ อย่างเช่นแบบตัวนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันมี shape ที่แบบน่าสนใจหรือว่ามันได้โชว์ shape ของเขา แล้วก็เลือกต้นไม้ที่มาใช้เนี่ยอย่างสอดคล้องอะตรงเนี้ยก็จะทำให้ shelf มุมเนี้ยเป็นมุมที่เรารู้สึกว่าเป็นมุมงานอดิเรกของเราได้ มุมจัดของตกแต่งบ้านของเราได้นะคะ นอกจากต้นไม้จริงๆบางคนถ้าชอบทำเซรามิกชอบทำวาดภาพสีน้ำชอบทำงานศิลปะรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ บางคนชอบทำเป็นพวกเทอราเรียม แล้วก็วางพวกต้นไม้เล็กๆอยู่ในขวดโหลนะคะ หรือว่าบางคนชอบจัดพวกแจกันกรวด แล้วก็วางพวกกุหลาบหินอะไรเงี้ย shelf ลักษณะนี้สามารถแบบนำมาใช้ประยุกต์ แล้วก็วางสิ่งที่เป็นผลงานของตัวเองอะโชว์ได้นะคะ อย่าง shelf เนี้ยก็จะมีความสูงในระดับที่เป็นแบบเหมือนคนยืนทั่วไป แต่ว่าบางทีเราสามารถที่จะเลือกชั้นที่มีความสูงแบบจนถึงเมตรแปดสิบเซนหรือว่าถึงสองเมตรได้เลยนะคะ คราวนี้อยู่ที่ความสูงของห้องเรา เพราะว่าถ้า shelf ยิ่งสูงเนี่ยแล้วห้องเราเตี้ยเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกแน่นหรืออึดอัดเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าห้องเราสูงแล้ว shelf เราเตี้ยในเชิงสัดส่วนของเวลาที่เรายืนหรือเดินเนี่ยก็จะรู้สึกแปลกนิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะดูเล็กจากห้องเกินไป ตรงนี้อยากให้ลองหารูป reference ในการ design หรืออะไรในเว็บ design ที่เราได้เคยบอกไว้อะลองดูเป็นไอเดียนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยที่มันน่าจะเป็นพื้นที่ ที่เราจะเลือกวางชั้นหรือวางเพื่อโชว์ผลงานงานอดิเรกของเราได้นะคะ อย่างองค์ประกอบที่เราได้เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้จะสังเกตว่าตรงมุม corner ห้องอะค่ะที่ได้เอาต้นไม้อะมาไว้ที่มุมห้องอะนะคะ รวมถึงแบบตัวกระถางเองอะไรเงี้ยที่เราสามารถเลือกได้ เพราะว่าในพื้นที่ภายนอกหรือพื้นที่ภายในอะเราสามารถทำความเชื่อมโยงโดยการที่ใช้ต้นไม้หรือ green เนี่ยค่ะเข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้นะคะคราวนี้พอเราดึงต้นไม้เข้ามาพออยู่กับแสงธรรมชาติอะทำให้เรารู้สึกว่าพื้นที่ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้มีความรู้สึกพักผ่อนหรือว่า relax มากขึ้นนะคะ จริงๆหนึ่งข้อนี้ที่คุณสามารถใช้ budget ที่จำกัดตามที่คุณมีอะแล้วก็ลองเลือกสักหนึ่งมุมของห้องหรือบ้านอะเราก็สามารถแสดงตัวตนของเราแสดงชีวิตงานอดิเรกหรืออะไรต่างๆได้นะคะ อย่างบางคนอะถ้าเกิดว่าเขาชอบสะสมแผ่นเสียง เขาอาจจะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะเราก็สามารถวางไว้ที่ชั้นตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถทำเป็นคอลเลกชันแยกเป็นกลุ่มเพลงหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วอะในเชิงของงานออกแบบอะมันอาจจะมีมิติที่สามารถเข้าถึงคนที่อาจจะทำห้องหรือทำ corner ในห้องของตัวเองอะให้แสดงว่าห้องนี้เป็นห้องของฉัน แล้วก็ใช้เวลากับมันได้อย่างเต็มที่อะเพียงแค่ไอเดียเล็กๆตรงนี้ถ้าคุณเอาไปทำได้ทันที ก็สามารถเปลี่ยนห้องตรงนี้ให้รู้สึกว่าเป็นห้องของตัวเองได้แล้วนะคะ นอกจากฟังก์ชันหลักไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนโซฟาเก้าอี้โต๊ะทานข้าว อยากให้ลองหามุมเล็กๆแบบนี้ของบ้านแล้วก็เลือกที่จะตกแต่งขึ้นมานะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขและรู้สึกว่าอยากจะอยู่บ้านนานขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะใช้เวลากับครอบครัวหรือใช้เวลากับตัวเองได้นานขึ้นในบ้านด้วย ถ้าเกิดว่าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กด share กด subscribe ที่ design เปลี่ยนชีวิต The Design Changing Life ด้วยนะคะ